พักเพิ่นสาเดินนาเมื่อนี่เบิหนาทีของไอ้ส่งทางย่างใหม่กับคนใหม่ที่บ่เหม็นออ้อากาศหนาวนะพนโโะนี่น้องเอ้โค้ดมาห่อนไปกี่น้อง อะไรยังไงืึมมีอไอเด็กอ่ะกระหอนเฮือนมาแต่พุ่นนาจอกมงวะเก่ามงวะเออู้ออกจากพุ่ออกจากพุ่นเก่ามงแล้วก็ครับโหลดมาเรื่อยๆขับมาเรื่อย จอดหันจอดหนีโอ้จอดบอลเดียวโอ้จอดสองบอนอยจะฟังบอกระสิจมให้ฟังอีก <c oughs> เดี๋ยวสิจมให้ฟัง ไวอ๋อการที่ห้ามื่อยแล้าจมฮะนะมาว่านี่นะเนาะเวลาจังสี่นะมันทางนี่เอกแบบพวกที่เข่ามาอันโอ้หกหนาวเข่ามาคับจังหวะนะแค่เอาอีร่งก่อนนี่นะป๊อป ก็ใจอยู่ก็ใจอยู่อ่ะหลายคนหลายคมข,ขิด <c oughs> มากรมานหอดม่เมื่อยที่ลงเอ้ยมาหนังอยู่หน้าเฮีย <c oughs> นฝลกระลงเม็ดอยู่ตอนนี้พายุเข่าเนาะมูหู่าสีหอดมือดพายุกระได้ไดมานังสีมีมีคอมเมนต์หนึ่งแต่กาสิรักยกว่านั่นเท่ากบบับไปอ่านเบิร์ดนะขอโถดข้อแพ้หลาย,ลาย ขึ้นไปนะสัญญาณเน็ตมันบาข่อยมีตอบคอมเมนต์กับบัวบัวเทิงเนี่ยเกาะเพิ่มมาคอมเมนต์มาในเดินนะนางวบัตรศาสนาสนะ <c oughs> ่าเออบอแมนคนละคนบล็อกมันไปแล้วเสือนวศาสนาเป็นภาษาอังกฤษนะ มีผู้ใหม่อีกว่าทุกคนกามีอันยังเกาะขายเสียจ่ายนนนี่นั่นเสียไปท,ทุกที่มันก็นเป็นไปบ่ได้เออแต่การที่สอยเรือภายนั่นมัต้องพิขิดยังสั่นมีแบบนี่น้ำติการที่แบบว่าสอยเรือภายอะไสิบ่ต้องคิดยังสั่น์บ่ เขาบอกมาเลยเป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้ต้องว่าสิบโคิดนะทุกคนมันต้องคิดสมุดว่านะสมมุดว่าตัวคุณมาซันซะตัวคุณนะเออมีผู้มาสู่พ้นประโยชน์จากคุณสู่ไปลายๆสู่ไปลายลายสิ สุดท้ายสุดท้ายเลยโตแบบบ่มีขาอย่างแบบเขามองบ่เห็นหัวนะ่ะคุณอาจสิบโคิดนะอันโตที่มันเ่าแล้วมันอาจสิบโคิดก็หวาแล้วเนาะมันใจดีมันใจบุญมันอาจสิบอกคิดอโอคิดก็กดีไปแต่เ้าขีดด้ขีดนะขีดแล้วผมวะ คิดย้อนว่าเออเป็นมนุษย์คือการเป็นมนุษย์ด้วยกันเกิดมาเป็นมนุษย์คือการมันต้องหูจักขิดว่าอันใดดีอันใดบ่ดีเนาะมนุษย์มันต้องพึ่งพาอาศัยกันน้าพึ่งเฮือเสือพึ่งป่าม,มันต้องพึ่งพาอาศัยกันแม่นล่าว่ะ บมื่อต้องการแบบแบบเออแสามาเฝ้ามาแฮนมาอู่มาอดอกแค่ว่าเปรียบเปยเปรียบเทียบขึ้นมาในกรณีที่ผ่านมานะผูกคนมาหุ่มมาตุ่มหนาบ่านลังบ้านเต็มเลยเต็มเพื่อนเต็มซันบางคนเข้าก็หูส่วนมา,าเขาหู้เขาเห็นมาเสามาแรงมาเสามาแรงพอเหตุการณ์แบบนี้แหละ แท้สิบห็นหนาภพยกับบริทวงบริทวงบริทวงบุญคุณบริทวงจังดีทวงไปหลายได้อย่างได้ยังตอบแทนคืนมาได้อีย่างแน่บ,บ่เคยได้ได้พัดมาตอบว่าเอฟซีนะเอฟซี FC พวกมันบรรดาทั้งหลายแหละมาตอบแทนมาทวงบุญคุณ ควงมองได้วะคนเฮ้านะมันต้องมีจิตใตสำนึกมันต้องคิดเป็นมันต้องคิดได้เป็นมนุษย์คือกันนะต้องเพ่งพาอาศัยการสวยเลือกเสริมการรายการต้องเบิ่งการแม่แลรอว,วะอือม,มีเคสน,นันเคสหนี่เดที่ผ่านมาขอความสื่อเลือหนุนนี่นันเด้ี่เฮาก็ยังให้เขาเพ่งพาอาศัยได้ อมเขาก็ยังเพิ่งพาให้เขาเพิ่งพาสายใดมันก็เป็นแบบนี้เนาะวัฏจักรของมนุษย์วงจรวงจรชีวิตของมนุษย์มันก็ต้องอุ้มสู้คืออนุนการแม่นเละว,วะสิมาตอบแบบอีกอย่างที่มาตอบนอโอมันหมดช่ยละก็คิดแค่ว่าเออคนที่คิดแบบนั้นนะ มันเป็นคนบอดีขิดแบบนั้นแหละมีแต่คิขดว่าเออมันเป็นคนบอดีบอยุ่งกับมันถ้าคนดีนต่มันสิขิดได้ว่าตัวใด,ด,ดควรตัวใดบม่ควรตัวใดถึกตัวใดผิดมันสิหูจกักเนาะบางคนมากก็นใหญ่แต่โตได้ใหญ่สือ่อสมองกัมมีแต่ว่าขีดบอดได้ก็มีเด้ในส่วนตรงนี้น ที่ว่าวไปกับเบเดรบุตัวคนแต่มันมาเดือดห่อนแทนออกโตแทนเขาว่าเออเขาหนุนนี่นั่นอ้าเมื่อผัดค้อหูจักเรื่องเขาอันเบิดทุกเรื่องแทขคือหูวะว่าเขาเป็นจั่างไดชีวิตเขาเป็นแนวใดเนาะที่มาของคำว่า,า,ารู้หมดทุกเรื่องของคนอื่น ยกเว้นเรื่องตัวเองลงตัวเองนี่เอาสิบลอลกระสังมัน่นความเพียงตต่เรื่องคนอื่นนี่กูต้องมาอันดับหนึ่งแมนแบบนี้บอเรื่องคนอื่นนี่ต้องมาอันดับหนึ่งส่วนเรื่องส่วนตัวกูเองนี่กูไม่สนใจลูกพัวสิกินอยู่จังใดบริสนใจอีกอย่าง โตของคุณบดยุนอยู่ในจุดนี้คุณมหูสึกดอกคุณมหูดอกเอ่อคนที่เขากำลังยืนอยู่ในจุดนี่นะมันหูสึกแนวใดขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้าใจความหูสึกของโตเฮาในเวลานี้เนาะ <c oughs> <c oughs> <c oughs> อีอย่างต่อก็คือที่เขาบอกกันแหละสู่สู่ไปเมือม่อยเด้เมือม่อยกายมากกว่าเมือ่อยกายเมื่อยกายกับการที่ปวดผักผ่อนเมื่อวานนะครับหลุดไประกระแทบสเป็นลมเอยมเมนแทบสิลับในโพดเหเรือกระดอกกระเดีย บางคนกัดสีส้มน้ำหนาอยู่นะอันนี้คิดลบในด้านลบแต่มันมีอยู่แล้วสนนีส้มน้ำหนาแต่ประกาศแสดงโตส้มน้ำหนาที่แปลวะในมือนี่นะในมือที่ห้าวลบแต่บมมีไูสนใจนะออในมือที่ห้าวลบแต่บ่มีผูดใดสนใจอยากส้มน้ำหนาหรือว่าอยากยังก็กตามแต่ก็เลยแต่สีคิด นคนหักเท้าก็มีคนสร้างกูกระเยอะก็แล้วแต่ในส่วนตรงนั้นบริสาคัญกับซีวิตไม่ได้เก็บมาใส่ใจดอกก็ <c oughs> มีแต่สู่ต่อไปเหตต่อไปกอบประคุณหล,ลายเบอร์สุขุสุคนที่คอยซัพพอร์ต ซัพพอร์ตด้วยการเบิ่งคลิปเฮาให้จบคลิปเบอร์ถูกถูกขีปถ้ากระมาฮอดพาผ้าอยู่ทา่ากระปื้อนเปื้อนเนาะว่าไปลายมันปันว่าเอาทวงบุญคุณจักกูทวงบุญคุณหม่องใดที่ว่าขึ้นมานะ่ะว่าให้มันขีดให้มันขีดได,ด้ให้มันหุจกักขีด ให้มันหูจักขีดแบบนี้บอมึงต้องเอาบุญคุณมานกูมีบุญมีคุณต่อมืองมึงต้องมาตอบแทนบุญคุณกูณนะแบบนี้บอบอได้ว่าแต่คือว่าเลเนะคน,นะมันห่อนโตมันหูได้ผิดชอบชั่วดีมันหูคนเบิ่งบางบางบางคนนะ คนที่เบิ่งคลิปนะบางคนมันหู้ผิดชอบชั่วดีนะ่ะมันหู้แต่มันอยากคัดซื่อมันมาหาคอมเมนต์ดรามา่าอย่าคัดก,กันกับเฮาซื่อกะขอย้ำคำเดิมว่ามันบ่แม,ม,ม่นมคนดีเนาะหาคนดีนะมันบอกคอมเมนต์เแปบบ็นแบบในเสีสสยเซี่ยไฮไดอกมันบอกคอมเมนต์ให้เจ้าของอันคนที่ทำลิปเสีสสยเซี่ยไฮไดอก หคนดีนะเขาบอกว่าคนล้มอย่าข้ามม,มันเ็นไมันกัเป็นส่วนชีวิตเนะาะมลสุมชีวิตทุกคนก็ต้องเจอฮะละก็บอกเลยเด้ว่าบมากักบชอบกะเลื่อนผ่านเนาะ มันต้องมาหยิ่งอุ่นไหวมันต้องมาเบียดเบียนชีวิตึ่งกันรายการเนาะโอ้ตัวข่อยเองที่ข่อยเหตุขีบนี่ก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนชีวิตผู้ใดเพราะะนั้นก็อยู่ไพยอยู่มันทำมาหาแดดไปไายไปมันแดดขับปากภาปากมันนะเนะนะาะมไยแดดภายข่อิม่มจะสี่นะ มืมันต้องมาออกอันโตแทนด,ดอกผู้นั้นอันจังสันผู้นี้จังสี่นะมาครอบพ,พ่อคู่โบประเยี่ยมผู้นั้นพ่อกู่โไปเยี่ยมผู้นี้มาดามาว่ากูา่โบไปไปที่ครอบครัวกูเป็นจังสี่มันได้ไปดามาเขาอยู่บนเนาะได้ไปเยี่ยมครอบครัวหลังสีเขียวไหมได้ไปเยี่ยมครอบครัวบ่าวบอยไหม ทำไมไม่ไปจังสันจังสี่มันด่ามาอยู่บาา่หวะเบื่อหรือหลายเหมื่อยเนาะเมื่อยครับโหลดพี่โอ้้เหมื่อยน้ำพวกด่ามาดอกด่ามาด่ดา,า,ดากลับบ่ขาบข้อหากันยังว่าบุญซัมนี่เนาะพี่น้อง อักซสซีขอตัวพักผ่อนก่อนขอบพ,พระคุณเลนยๆเบอร์สุขทุกคนที่หักแพงตลอดมาขอบคุณเลนยลพักผ่อนก่อน